สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ เอานี้มาลุ้นของกันรอบที่8นะครับ ก็เปิดกล่องแล้วไม่รู้เดี๋ยวจะแฮกรหัสเพื่อนมาเปิดกันวันพรุ่งนี้นะครับ ส่งของก็ต่อเลยครับ รอบที่8แล้วนะครับ
เพื่อนทำอะไร
โอ้ถุงมือครับ ถ้าถุงมือโอ้ส่งมา8ครั้งครั้ง8ดีสุดครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ ขาดถุงมืออยู่พอดีเลยครับ
เยี่ยมยอด
เยี่ยมยอดกระเทียมดองครับ
ถุงมือทอง ถุงมือทอง
อ้าว นี่เหลือถุงมือทองอยู่ครับ ลองไอเดีย เก็บทิ้งไว้อย่างนี้ครับก็ถือว่าเป็นการสุ่มที่ดีมากครับขอลากับคลิปแค่นี้ครับสวัสดีครับ